สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาดูในส่วนของประกันสุขภาพระยะสั้นสำหรับคนวัยเกษียณกัน เดี๋ยววันนี้FinArchit€ เล่าให้ฟังครับ ประกันอันนี้เนี่ย คอนเซปต์ของมันก็คือว่า สิบ ปีที่เราจะมีประกันสุขภาพเนี่ย เราจ่ายเบี้ยประกันไป และเมื่อพ้นระยะเวลา สิบ ปีไปแล้วเนี่ย ประกันตัวนี้ยังคุ้มครองในส่วนของชีวิต เป็นมรดกส่งต่อให้กับลูกหลานของเราต่อไป เงินที่จ่ายเบี้ยประกันไปส่วนหนึ่งจะถูก นำกลับมาเป็น ทุนประกันชีวิตของเรา ส่วนหนึ่งจะถูกจ่ายให้กับประกันสุขภาพ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อย่างเช่นตัวอย่างประกันแบบนี้เนี่ยเรียกว่า สิบ Pay Life ชำระเบี้ยประกัน สิบ ปี คุ้มครองชีวิต ไปถึงอายุ เก้าสิบเก้า คุ้มครองสุขภาพ สิบ ปี หรือเราจะเลือกชำระต่อไปถึง เก้าสิบเก้า ก็ได้ และในส่วนของ ความคุ้มครองชีวิตนั้นจะเป็นทุนประกันส่งต่อให้ลูกหลานของเราเป็นมรดกต่อไป เริ่มต้นที่ สามแสน บาทนะครับ สมมุติว่าเราทำที่ สามแสน บาท แล้วก็ Health Happy ห้า ล้านบาท เบี้ยประกันต่อปีของเราเนี่ย ในส่วนของ สิบ Pay Life เนี่ย สองหมื่นสามพัน Health Happy ห้าหมื่นแปดร้อย บาท รวมกันแล้วเป็น เจ็ดหมื่นสี่พัน ต่อปี แต่ความคุ้มครองของ Health Happy จะได้ ห้า ล้านบาท ความคุ้มครองชีวิต สามแสน บาท ดูที่กราฟนี่ครับ ความคุ้มครอง Health Happy ห้า ล้าน ความคุ้มครองชีวิต สามแสน และส่วนต่อไปก็คือ เมื่อเวลาเราชำระเบี้ยต่อไป ตอนที่อายุ หกสิบหก ความคุ้มครองของ Health Happy เนี่ย เบี้ยจะเพิ่มเป็น เจ็ดหมื่นสี่พัน เพราะฉะนั้นเบี้ยรวมที่เราชำระก็จะกลายเป็น เก้าหมื่นเจ็ดพัน จาก เจ็ดหมื่นสี่พัน เป็น เก้าหมื่นเจ็ดพัน รวมแล้วตลอดระยะเวลา สิบ ปี เราชำระเบี้ยไป แปดแสน มีความคุ้มครองชีวิต สามแสน ส่วน สามแสน เนี่ยจะถูกเก็บเป็นทุนประกันชีวิต จ่ายให้เราในวันที่จากไปเป็นมรดกต่อไป สามแสน ส่วนต่างที่เกิดขึ้นก็คือ แปดแสน ลบกับ สามแสน ส่วนต่างก็คือ ห้าแสนสามหมื่น เมื่อมาเฉลี่ย เพื่อจ่ายความคุ้มครองแต่ละปีไปแสดงว่าแบบนี้เนี่ย เราจ่ายเบี้ยประกันเหมือนประกันรถ ออกไปเนี่ยปีละ ห้าหมื่น บาทเป็นเวลา สิบ ปี เพราะเราจะมี สามแสน กลับมา แต่ถ้าเรา ปรับตัว ทุนประกันไปเรื่อยๆ เช่น เราลองดูซิ ถ้าเราปรับตัวนี้เป็น ห้าแสน ลักษณะเหมือนกันก็คือ เบี้ยรวมต่อปี ตัว Health Happy เราดูที่ ห้า ล้าน อันนี้ยังเหมือนเดิม แต่มาเปลี่ยนตัวเลขที่ตัวนี้ ความคุ้มครองของ ชีวิต ห้าแสน เนี่ย เราชำระไป สามหมื่นเก้าพัน รวมแล้ว แปดหมื่นเก้าพัน ก็ประมาณ เก้าหมื่น และไป สิ้นสุดที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท ทุนประกัน ที่จะเป็นมรดกต่อไปคือ ห้าแสน เราชำระเข้าไป เก้าแสนเก้าหมื่น ส่วนต่างก็คือ สี่แสนเก้าหมื่น เมื่อหาร สิบ ปีก็กลายเป็น สี่หมื่นเก้าหมื่น ต่อปีที่เราชำระไป หรือถ้าเราลองปรับดูขึ้นมา เป็น หนึ่งล้าน ส่วนต่างตัวนี้ก็จะ ลดลงเรื่อยๆ จากตัวเริ่มต้นเห็นไหมครับว่าเรา พอเป็นทุนประกัน หนึ่งล้านปั๊บเนี่ยเราชำระเข้าไปทั้งหมดเนี่ยล้านสามได้ทุนประกัน หนึ่งล้าน ส่วนต่างคือ สามแสนแปดหมื่น เฉลี่ยเท่ากับเราจ่ายเบี้ยประกันออกไป เหมือนจ่ายเบี้ยประกันรถยนต์ออกไปเนี่ยคือ สามหมื่นแปดหมื่น ต่อปี แต่คุ้มครอง ห้า ล้านบาททุกๆปี นะครับ แล้วถ้าเราบอกว่าส่วนของเงินตัวเนี้ย เราอยากได้ กลับคืนมาหมดเลย ไม่มีส่วนที่เสียไปสามารถทำได้ไหม ก็จะเพิ่มทุนประกันไปเรื่อยๆ อย่างเช่นตัวนี้ถ้าเพิ่มไปที่ สอง เจ็ด ไปที่ สองล้านเจ็ด นะครับ จะเห็นว่าเราชำระเบี้ยเข้าไปเนี่ย สองล้านเจ็ด แล้วเราก็ได้ทุนประกันชีวิต สองล้านเจ็ด เป็นการชำระ เบี้ยประกันเข้าไปเหมือนปีละ หนึ่งพันสามร้อย เพราะ สิบ ปีมันมี ส่วนต่างอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน และถ้าเกิดว่าขึ้นไปถึง สองล้านแปด ก็เท่ากับว่าเบี้ยประกันที่เราชำระเข้าไปเนี่ย สองล้านเจ็ดแสนเก้า แต่เราได้ทุนประกันชีวิต สองล้านแปด เหมือนกับว่าเราได้ความคุ้มครองสุขภาพ สิบ ปีเนี่ยฟรีๆ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะเลือก ความคุ้มครองชีวิต เริ่มได้เลยครับตั้งแต่ สามแสน ถึง สองล้านแปด ว่าเราอยากจะ มีความคุ้มครองที่เท่าไหร่ และเบี้ยที่เหมาะสมที่เราสามารถที่จะชำระได้อย่างสบายใจเนี่ยเท่าไหร่ นะครับ ลองฝากไว้ดูนะครับ อันนี้สำหรับ ประกันระยะสั้นชำระเบี้ย สิบ ปี คุ้มครองชีวิตถึงอายุ เก้าสิบเก้า ได้ผลตอบแทนของความคุ้มครองชีวิตที่แน่นอน แล้วก็มีความคุ้มครองสุขภาพ ห้า ล้านบาทใน สิบ ปีนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ